ได้มีโอกาสพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อครั้งแรกตอนที่เป็นนิสิตจุฬาปี 2 นะคะ ตอนนั้นปี 2528 แล้วก็จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ได้มาวัดตลอดต่อเนื่อง การที่ได้พบหลวงพ่อ ถือเป็นโอกาสของชีวิตที่ดีมากๆ เพราะว่า ชีวิตเด็กน้อยๆในสมัยนั้นนะคะ ได้มาใช้ชีวิตให้มีค่า มา ทำประโยชน์ มาสร้างคน ให้เป็นคนดี ได้มีโอกาสช่วยงานบวช ได้มีโอกาสเป็นอาสาสมัครรับบริจาค ใช้แรงกายแรงใจของเราอย่างเต็มที่ เท่าที่เราทำได้ สนุกสนานกับการสร้างบุญสร้างบารมี และ เราก็ค่อยๆถูกหล่อหลอม จากคำสอน ทุกๆคำสอนของหลวงพ่อ ทุกคำสอนของหลวงพ่อมีค่ามากๆ ที่ทำให้เรามีวันนี้ ตัวลูกเองนะคะ รวมถึงครอบครัว ได้รู้ความเป็นจริงของชีวิต ได้ละชั่ว มาทำสัมมาอาชีวะ เลิกขายเหล้าเบียร์บุหรี่ ทุกสาขาหักดิบ ปิดอบายให้กับครอบครัวของเรา รวมถึง เราได้รักการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา รักการที่จะช่วยเหลือคน รักการให้ ซึ่งเราทำอย่างมีความสุข ในวันนี้ของเรา เรามีความสุข ด้วยคำสอนที่เป็นแก่น ของคำสอน พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านมอบไว้ให้เป็นมรดกธรรม คือหยุดเป็นตัวสำเร็จ เราเองได้ใช้คำสอนนี้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับชีวิตของเรา ในทุกๆวัน เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง การหยุดอย่างถูกหลักวิชา หลับตา ไม่ทำอะไรเลย แค่มีสตินิดเดียว และไม่ต้องทำอะไรไปเรื่อยๆ ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนไว้ ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว และปล่อยเฉย ไม่น่าเชื่อนะคะว่า นำความสุขและความสำเร็จมาให้กับชีวิตของเราจริงๆ เพราะการแค่เราหลับตา ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นี้ เรารู้สึกถึงความสะอาดบริสุทธิ์ที่เพิ่มขึ้นในตัวของเรา และภารกิจหน้าที่การงานทุกอย่างที่เราทำ มันง่ายและสำเร็จ นี่มันคือจุดที่เราเห็นเลยนะคะว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จเป็นเรื่องจริง ขนาดตัวเรา หยุดแค่เบื้องต้น ยังไม่ใช่ว่าเราจะได้หวังผลการปฏิบัติที่ ใครๆบอกว่าต้องอลังการ <laughs> แต่เบื้องต้นเรายังมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของหลวงพ่อ หลวงพ่ออยากให้ลูกๆทุกคน ได้เข้าถึงหยุดเป็นตัวสำเร็จ คือสิ่งที่ท่านสอนเรามาตลอดต่อเนื่อง วันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้ เป็นวันสำคัญ ของบุคคลสำคัญ ในใจของพวกเราทุกคน มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ถ้าตัวเรา ได้เอาตัวเราเอง ทำในสิ่งที่ท่าน สอนเราตลอดมา ได้มารวมใจกัน ลูกๆของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ รวมใจกัน ฝึกหยุดใจไปด้วยกัน และ พร้อมกันนั้นเราก็เชิญชวน คนที่เรารักเราปรารถนาดี ทุกเครือข่ายที่เรารู้จัก ไม่ว่าจะเป็น คนในครอบครัว คนในบริษัท คนที่เรารู้จัก เครือข่ายบ้านวัดโรงเรียน ทุกๆเครือข่าย ในทุกๆช่องทาง พวกเราลองนึกนะคะว่า กายมนุษย์ เป็นกายที่มีค่ามากๆของการสร้างบารมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังต้องเกิดมาใช้กายมนุษย์ในการสร้างบารมีและบรรลุธรรม ดังนั้นกายมนุษย์ ถือเป็นฐานทัพของฝ่ายบุญ หากกายมนุษย์ได้มีโอกาสมารวมกัน หยุดอย่างถูกหลักวิชาพร้อมๆกัน หลับตา ไม่ต้องทำอะไรเลย ตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนไว้ อานุภาพแห่งความบริสุทธิ์ อานุภาพแห่งบุญ จะบังเกิดขึ้นนำความสุขมาสู่ผู้ที่ ปฏิบัติเอง และอานุภาพแห่งความบริสุทธิ์นี้ จะรวมเป็นพลังมวลที่ยิ่งใหญ่ไพศาล นำความสุข มาสู่ โลกใบนี้ และนี่ไม่ใช่เป็นครั้งเดียว นี่จะเป็นจุดเริ่มต้น ที่พวกเรา เสมือนตามพี่น้องของเราที่มาเกิดร่วมกัน อายุมนุษย์ชาตินี้สั้นนัก พวกเรา นึกถึงพี่น้องของเรา ที่มาเกิดร่วมกับพวกเรา นึกถึงด้วยจิตเมตตา เรา เดินไปพร้อมๆกับเขา เชิญชวนเปิดโอกาสแห่งชีวิตให้เขา เหมือนอย่างที่พวกเราได้รับในวันนี้ ทุกคนจะมีโอกาสได้เดินไปสู่ความสุข และทุกคนจะเข้าถึงหยุดเป็นตัวสำเร็จ วันที่ 22 เมษายนนี้ เมื่อพวกเราได้มารวมกัน ได้มาหยุดใจพร้อมๆกัน วันที่ 22 เมษายน จะเป็นวันคุ้มครองโลกโดยธรรมอย่างแท้จริง ธรรมคือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์จากการหยุดใจ จะคุ้มครองทั้งตัวเราเอง คนที่เรารัก และคุ้มครองโลก น้อมบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา ด้วยการหยุดใจไปด้วยกัน ขอกราบอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทั่ว
ครับอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไลนะครับ จะเห็นได้เลยนะว่าคำพูดเนี่ยมันออกมาจากใจกลั่นมาจากใจจริงๆนะครับแล้วก็เป็นใจที่ปลื้มในบุญใจที่มีความสุขในการสั่งสมบุญสร้างบารมีมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีทีเดียวนะครับก็บอกไว้นะว่า 22 เมษายนวันคุ้มครองโลกเนี่ยโลกจะได้คุ้มครองโดยธรรมอย่างแท้จริงเพื่อเราจะได้น้อมบูชาธรรมหลวงพ่อของเรานะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นความชื่นใจความปลื้มใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเราก็เต็มที่กับบุญกันมาตลอดนะครับที่ทำก็เพื่อให้พี่น้องของเราเนี่ยได้กลับมารวมกันหยุดใจไปพร้อมๆกันการหยุดใจนี่สำคัญมากๆนะครับได้บุญเยอะมหาศาลทีเดียวนะครับปกป้องคุ้มครองโลกเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะได้มาฟังจากตัวจริงเสียงจริงนะครับที่ตั้งใจวันนี้จะมาพบกับพี่ๆน้องๆนักสร้างบารมีทั้งจังหวัดตากด้วยจังหวัดกำแพงเพชรด้วยแล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมงานสัมมนาในวันนี้เพื่อพิชิตภารกิจเพื่อหลวงพ่อของเราด้วยกันนะครับพร้อมหรือยังครับที่จะไปพบกับกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไลถ้าพร้อมกด2ตอนนี้เราไปถึงเลข2แล้วนะใครไม่พร้อมกดชู2นิ้วก็ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะได้ทราบว่าท่านพร้อมแล้วจริงๆนะครับตอนนี้ใจเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ชู2นิ้วนะครับโอเคครับบางคน2รัวๆเลยนะครับขอบคุณครับบางคนไม่ได้กดในช่องแชทก็ชู2นิ้วพร้อมแล้วครับขอเชิญทุกท่านพบกับกัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไลหรือว่าพี่หลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพนะคะ กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ทั้งจังหวัดตากและจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ไม่ต้องฝากแบบมีดอกเบี้ยก็ได้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอกราบอนุโมทนาทุกๆบุญกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ในทุกบุญที่ผ่านมาเลย ก็โดยเฉพาะบุญในช่วงนี้นะคะ ที่เป็นบุญบวชสามเณรที่พวกเราได้ไปสนับสนุนว่าที่สามเณรในศูนย์กันนะคะ กราบอนุโมทนาทุกๆท่านนะคะ
สาธ
สา ธุ
ุ
แล้วก็เอาบุญมาฝากด้วยค่ะ วันนี้เอาบะหมี่เกี๊ยวจักรพรรดิไปเลี้ยงสามเณรว่าที่สามเณรที่ ศูนย์บุรีรัมย์นะคะ
สาธุ
ค่ะ <laughs> ก็ตัวหลีเองนะคะ กับหัวน้องสาวนะคะ มาวัดปี 2528 ถ้านับวันเวลาถึงตอนนี้ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะคะ แป๊บเดียว 36 ปีแล้วนะคะ ท่านใดที่มาตั้งแต่ช่วงนั้นก็คงจะนึกภาพออก แต่ท่านใดที่มาไม่ทันนะคะ ก็ขอน้อมนำทุกๆบุญมาฝากให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ตั้งจิตอนุโมทนาได้มีส่วนแห่งบุญด้วยกันนะคะ
สาธ
สา
ุ
ธุค่ะ เอาภาพดึกดำบรรพ์มาเปิดให้ชมสักภาพสองภาพ
บางคนอาจจะนึกไม่ออกนะสมัยเป็นนิสิตเข้า
น้ องสมุย น้องสมุยช่วยเปิดภาพดึกดำบรรพ์ของพี่
เรามาดูซิ
ให้สักภาพสองภาพ
ว่าสมัยนิสิตเข้าวัดเป็นยังไง
นะคะ ซึ่ง จะมีภาพไหมเนี่ย เล่าไปก่อนแล้วกัน ก็คือ ในทุกๆภารกิจตั้งแต่ที่ได้มานะคะ เมื่อกี้ที่ฟังโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ก็คือเรารู้สึกว่า เมื่อนึกทบทวนนะคะ บุญเป็นธาตุที่พิเศษ บุญไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วได้ครั้งเดียว บุญเราทำแล้วผ่านไปแล้ว แต่เราทบทวนระลึกถึงเมื่อไหร่ เราก็เกิดบุญขึ้นอีกนะคะบุญเกิดขึ้นทุกๆครั้งที่เราได้ระลึกถึง
มาแล้ว
บุญที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะอยู่ณจุดใด ที่ได้เข้ามาสร้างบารมีนะคะ สมัยเด็กๆก็ได้มาช่วยรับบริจาค ได้มาช่วยจัดงานบวช ได้ช่วยงานทุกงาน เพราะตอนนั้นเรายังไม่มีสตางค์ เราก็เอาแรงกายแรงใจมาช่วยงานพระพุทธศาสนา ก็เป็นความปลื้มที่ติดตัวเรา เหมือนอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ให้โอวาทไว้นะคะว่า
ครับ
ทุกอย่างที่เราทำ แม้เราจะนึกหรือไม่นึก แม้เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้างของวิมานของเรานะคะ โครงสร้างของวิมานของเรา จะประกอบไปด้วยทานศีลภาวนา แล้วก็การที่เราชักชวนคนสร้างความดีแม้เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามทุกครั้งที่เราชวนคนสร้างความดีนะคะบนวิมานของเราก็จะมีบริวารพลึบพลึบพลึบเลย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรามั่นใจใน การที่เราได้มาสร้างบารมีกัน สมัยนั้นนะคะจะได้ยินบ่อยๆเลยจากหลวงพ่อหลวงพี่นะคะที่เล่าให้ฟังว่า ในยุคนั้นคุณยายหลวงพ่อตั้งแต่ก่อนสร้างวัดนะคะท่านจะตามที่ในที่ ตามทุนในที่ตามทีมในที่นะคะซึ่งก็หมายถึงว่าเวลาที่จะทำอะไรก็ตาม จะต้องทำให้ผังละเอียดสำเร็จก่อนท่านใช้สมาธิ นั่งทำละเอียดนะคะไปตามไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่มาสร้างวัด ไม่ว่าจะเป็นทีมที่ลงมาสร้างบารมีด้วยกันหรือทุนนะคะใช้สมาธิ ตาม มาทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นคือทุกคนที่มาสร้างบารมีด้วยกัน ลงมาเกิดสร้างบารมีด้วยกัน มีการถูกตามกันมาให้ภาคภูมิใจ ให้พวกเราภาคภูมิใจนะคะว่าเรามาถึงจุดนี้เนี่ย เราได้มีสายบุญร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายที่ท่านได้ใช้บุญได้เสียบุญไปตามเรามานะคะเรามีสายบุญกับท่านแล้วในยุคนั้นนะคะจะได้ยินได้ฟังบ่อยๆเลยว่าก่อนที่จะสร้างวัดมีการทำหนังสือ เล่มหนึ่งชื่อเดินไปสู่ความสุข เป็นเล่มปกเขียวๆแล้วก็เป็นการ์ตูนวาดเป็นเส้นทางไปสู่ความสุขนะคะหลีเองเคยได้เห็นหนังสือเล่มนั้นแล้ว สมัยนั้นก็มีการอธิษฐาน เพื่อให้หนังสือเล่มนี้เป็นสื่อกลางในการที่ไปตามพี่น้องที่มาเกิดร่วมกันได้มาถึงหมู่คณะได้มาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันนะคะในสมัยนั้นเป็นอย่างนี้แล้วสมัยนี้เราจะเอาอะไรไปตามพี่น้องเรากันดีนะคะ ก็เลย ได้ ช่วยกัน นึกนึกนึกนะคะแล้วก็เราโชคดีมากเลยเรามีเจ้าภาพ ผู้ใจบุญแล้วก็มีปัญญา ได้คุยกันว่า ภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เป็นภาพที่มีอานุภาพ ถ้าเราสังเกตนะคะว่าภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นภาพไหนก็ตาม ถ้าเรามองตาท่าน อันนี้ท่านหันข้างให้ เดี๋ยวเราค่อยมองตาท่าน มาถึงตรงนี้น้องจ๊อดเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด น้องสมุยอย่าเพิ่งเปิดเอาภาพเมื่อกี้ก่อนน้องจ๊อดช่วยอ่านข้อความบนภาพนี้ให้พี่น้องเราได้ฟังพร้อมๆกันหน่อยค่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ ตัวแบบว่า
ชัดไหมอะ ชัดไหม
จะพยายามอ่านนะครับว่าตัวสีขาวนะครับพอเรานึกถึงท่านท่านก็นึกถึงเราคือรวบเราเอาไปไว้ในศูนย์กลางกายของท่าน แล้วกลั่นกายวาจาใจเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ แล้วเติมบุญเติมบารมีเติมความสมปรารถนาให้กับเรา นี่แหละครับ
ค่ะ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะท่านมีอานุภาพมาก ที่บอกว่าเราจะใช้ภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปตามพี่น้องเรากลับมาเพราะภาพของท่านลุงหลอมที่เป็นหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะได้เล่าให้ฟังว่า ตอนที่หลวงปู่ยังอยู่ หลวงปู่ท่านได้ พูดกับหลานท่านนะคะแล้วลุงหลอมก็มาเล่าต่อให้พวกเราฟัง หลวงปู่ท่านบอกว่า ภาพของท่าน ไม่ต้องปลุกต้องเสก ท่านทำวิชาไว้แล้ว ศักดิ์สิทธิ์ทุกภาพ ใคร ที่มีอะไร อยากจะขอให้ท่านช่วยให้เอาพวงมาลัยดอกมะลิ มากราบบูชา แล้วอธิษฐานพอออกเสียง อายตนะเสียงทิพย์ จะดังไปถึงท่าน แล้วท่านจะช่วย ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านยืนยันเอง ตั้งแต่ตอนที่กายหยาบท่านยังอยู่ ว่าภาพของท่านทุกภาพ ศักดิ์สิทธิ์ เพราะท่านทำวิชาไว้แล้ว ถ้าเราสังเกตนะคะภาพของหลวงปู่ ถ้าเรามองตา จะไม่เหมือนภาพของคนทั่วไปที่เสียชีวิตไปแล้ว ตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่จะเป็นตาแบบมีชีวิต ซึ่ง หลายๆคนเจออานุภาพ มองตาหลวงปู่กัน ตาของท่าน เหมือนมีชีวิตจริงๆหลายๆคน นับไม่ถ้วนที่เจออานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เดี๋ยวเราเอาหนึ่งในตัวอย่าง ของผู้ที่เจออานุภาพพระเดชพระคุณหลวงปู่มาเปิดให้ฟังแค่2 นาทีนี้อย่ากระพริบตานะคะหลายท่านอาจจะเคยดูมาแล้วแต่คลิปนี้เป็นคลิปที่หลีไปสัมภาษณ์ตัวเจ้าของเรื่องที่ท่านพบกับอานุภาพ เรียนเชิญชมไปพร้อมๆกันค่ะ2 นาทีอย่ากระพริบตานะคะ ค่ะ เสียงประกอบค่ะน้องสมุย ขอเสียงประกอบ
สัมมนาในการครั้งนี้เนี่ย ทำให้ผมได้ รู้ว่าหลวงปู่เนี่ยมีอานุภาพมากนะครับและสิ่งที่เจอกับตัวผมเองเลยเนี่ย ก่อนที่ผมจะมาที่นี่เนี่ยผมตัดสินใจแล้วว่าเราต้องมาดู ที่เราดูที่วัดใหญ่น่ะเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเอง ที่เราเจอกับตัวเนี่ยแรงมากผมเป็นตาน้องฝ้ายนะครับที่ถอยรถเหยียบน้องฝ้าย นะครับ เรียกว่าเอาชีวิตเกือบไม่รอด ทำให้ผมตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ ผมทึ่งว่าในบุญของที่ว่าหลวงปู่ได้ช่วยผม นะครับหลวงปู่ช่วยผม และทำให้ผมทบทวนบุญอยู่ว่าผมจะทำอะไรตอบแทนหลวงปู่หลวงพ่อนะครับ วันนี้ผมได้มาถึงนี่แล้วเนี่ยรู้ไหมว่าวันนั้นถ้าพยาบาลไม่รับหลานผม อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ รถทับทั้งคันล้มไปหัวนอกพื้น แต่พอไปถอดเสื้อเอ็กซเรย์เราเจอเหรียญหลวงปู่อยู่ในคออะครับ เจอเหรียญหลวงปู่อยู่ในคอ ยายน้องฝ้ายตะโกนร้องว่าหลวงปู่ช่วยแล้วหลวงปู่ช่วยแล้วถามว่า ผมก็กำหลวงปู่ไปภาวนาว่าหลวงปู่อย่าให้ลูกหลานเป็นอะไรเลยนะ ถ้าวันนั้นหลานผมเป็นอะไรผมคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วอาจจะไปอยู่ในคุกก็ได้แล้วจะต้องเอาเงินไปละลายทรัพย์อีกเท่าไหร่นะครับในการอุบัติเหตุ
ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนะคะที่จังหวัดสระบุรีลีก็รู้จักกับ ผู้รับเหมาท่านหนึ่ง ที่มีเคส ถอยรถชนถอยรถทับเด็กเหมือนกัน แต่เคสนั้นก็เป็นปกติทั่วไปคือเด็กเสียชีวิตแล้วเขาก็ไปจัดงานศพ นะคะอานุภาพหลวงปู่ที่พวกเราพบเจอมากมายนับ เรื่องไม่ถ้วน ซึ่งหลวงปู่มีอานุภาพจริงๆแล้วพวกเรานะคะเราจะไปตามลูกหลานของหลวงปู่ให้กลับมาเพื่อที่จะได้มาหยุดใจพร้อมๆกันเราจึงจะใช้ภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่แหละค่ะที่ไปเป็นสื่อในการตามพี่น้องเรากลับมา 22 เมษายนปีนี้นะคะจะเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้บุญพิเศษในการไปเชื่อมสายบุญ เอาภาพหลวงปู่ไปเชื่อมสายบุญให้คนที่มาเกิดกับเรา กลับมาสร้างบุญสร้างบารมีมาหยุดใจพร้อมๆกัน เพราะทุกอย่างที่เราสร้างมาที่วัดพระธรรมกายไม่ว่าจะเป็น196 ไร่ สภาธรรมกายสากลหลังคาจาก กระทั่งสภาธรรมกายสากลหลังใหญ่นี้ มหาธรรมกายเจดีย์นะคะ ทั้งหมด เราสร้างเพื่อที่จะรองรับ การมาหยุดใจพร้อมๆกันของพี่น้องเราที่เป็นลูกหลานของหลวงปู่ สิ่งที่หลวงปู่ ท่านให้เป็นมรดกธรรมไว้คือหยุดเป็นตัวสำเร็จ แล้วหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คุณยายหลวงพ่อนะคะ จะ เน้นย้ำ สิ่งที่เป็นหัวใจของการเกิดมาของพวกเราคือเราเกิดมาเพื่อ หยุดใจ เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี คุณยายบอกว่าให้เราเอาบุญละเอียดให้มากกว่าบุญหยาบ และหลวงปู่นะคะท่านได้เคย สอนไว้ประมาณว่า ถ้าเราหยุดใจให้ถูกส่วน แค่ช่วงแป๊บเดียวเหมือนช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น แป๊บเดียว ที่ใจหยุด เห็นแสงสว่างบุญที่เกิดขึ้นมากมายกว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหารอีก แต่เป็นบุญคนละประเภท ซึ่ง พวกเรา มีหน้าที่ที่เราจะใช้กายหยาบของเรา ไปตาม พี่น้องของเราให้กลับมา เรามี ภาพหลวงปู่สองแบบนะคะเป็นภาพแบบพกพาคือติดตัวได้อันนี้ QR code ข้างล่างคืออะไร QR code ข้างล่างคือยิงปุ๊บ จะเข้าไปถึงYouTube นำนั่งของหลวงพ่อ <laughs> ใครอยู่ที่ไหนที่รู้จักวัดไม่รู้จักวัดไม่รู้จักหลวงพ่อหรือยังไงก็ตามใช้มือถือยิงปุ๊บ เข้าไปถึง YouTube นำนั่งของหลวงพ่อได้เลยนะคะ แบบนี้ตอนนี้พรุ่งนี้ <laughs> จะเสร็จประมาณ 45,000 ใบนะคะเราก็จะมีอีกขนาดหนึ่งคือขนาด A5 A5 คือครึ่ง A4 นะคะเอาไว้ให้พวกเราใช้ในการไปทำหน้าที่ซึ่งการทำหน้าที่เราจะทำยังไงง่ายมากๆนะคะใครก็ตามที่ เรารู้จัก ไปชวนให้หมดเลย แล้วเขาสะดวกที่จะมาช่องทางไหนก็เอาตามที่เขาสะดวกนะคะไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือออฟไลน์ซึ่งเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาลงรายละเอียดตรงนี้นะคะแต่ธรรมาวุธที่เป็นรูปหลวงปู่ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสามารถใครที่ตั้งผังอยากจะเอาบุญเยอะแค่ไหนก็สามารถที่จะขอ รับได้เลยนะคะ เป็นธรรมดาที่เรา อยากจะให้คนที่มาร่วมเนี่ย มากแค่ไหนเรายิ่งต้องชวนเยอะมากกว่านั้นเพราะว่าคนมี3ประเภทคือพวกที่ชวนแล้วเห็นด้วยเฉยๆแล้วก็ ปฏิเสธนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องชวนให้เยอะๆไว้ยกตัวอย่างนะคะเช่นน้องสาวหลีหัวนะคะ หัวมีลูกน้อง ประมาณ 1,000 คน หัวอยากจะชวนลูกน้องมาจุดประทีปตอนธรรมยาตราที่ผ่านมานะคะหัวก็ชวนไปหมดเลย 1,000 คน ลูกน้องเข้ามาจุดประทีปแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิด้วย300คนเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มาเยอะแค่ไหนเรายิ่งต้องชวนให้เยอะกว่านั้น <laughs> เยอะกว่านั้นนะคะโดยที่เราเอาภาพหลวงปู่นำนะคะถึงตรงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพี่น้องในจังหวัดเราก็ไปฟังเสียงพระอาจารย์ของจังหวัด ดีไหมคะน้องจอร์จ
ครับผม
ค่ะ
ก็หลังจากฟัง
แล้วเดี๋ยวพี่หลีค่อยกลับมาทีหลังอีกทีหนึ่ง
ใช่ ครับ
<laughs> ค่ะสาธุกับอนุโมทนาบุญแล้วก็
สาธุสาธุ
ยินดีล่วงหน้านะคะสำหรับผู้ที่จะเอาบุญในการไปบอกข่าวบุญไปชวนคนสร้างความดีด้วยกันมาหยุดใจพร้อมๆกันอีกนิดนึงนะคะว่า
ครับ
ทำไมถึงต้องมารวมตัวกันหยุดใจพร้อมๆกันเป็นล้าน ถ้าเกิดเรานึกนะคะว่าถ้าเราคนเดียวเราจุดเทียนหนึ่งเล่ม เราคนเดียวเราจุดเทียนหนึ่งเล่มความสว่างหนึ่งแรงเทียนก็คือความสว่างด้วยเทียนเล่มเดียวแต่ถ้า1 ล้านคนหรือหลายล้านคนจุดเทียนพร้อมๆกันอันไหนสว่างกว่ากัน หลายล้านคนย่อมสว่างกว่าแน่นอนและทุกคนที่ได้มีโอกาสมาหลับตาพร้อมๆกันในช่วงที่ทุกคนสว่าง ทุกคนจะได้ความสว่างนั้น ด้วยกันหมดเลยนะคะแล้วความสว่างนี้ก็จะเป็นความสว่างที่ทำให้ตัวของเราเองมีความสุขความสำเร็จในชีวิตแล้วเราก็จะได้เอาบุญนี้นะคะ ไปถึงคนในครอบครัวไปถึง สังคมที่เราอยู่นะคะแล้วก็ปกป้องคุ้มครองโลกด้วยจริงๆเพราะความสว่างและความสะอาดบริสุทธิ์ ที่หลวงปู่บอกแค่หนึ่งในหนึ่งแวบที่ทุกคนหยุดใจได้ถูกส่วนบุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารเป็นหลายๆฟ้าครอบอีกถ้าพร้อมๆกันหลายๆคนเป็นหลายล้านคนอานุภาพของบุญอานุภาพของความสว่างเยอะมากเรามาตักตวงบุญนี้กันอย่างเต็มที่ร่วมกันนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญเดี๋ยวขอฟังเสียงของพี่น้องทางนี้ด้วยค่ะสาธุ